และนี่ก็คือ Ravager ในเกม Minecraft โอเคผม Ravager ก็จะมีตัวลักษณะแบบนี้เลยนะผมซึ่งตัวโคตรใหญ่นะครับผมซึ่งตัวนี้นะผมจะสามารถเกิดได้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์ raid เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดสถานการณ์ raid บริเวณหมู่บ้านเนี่ยฮะก็จะมีโอกาสที่ว่าตัวนี้จะเกิดมาด้วยนะผมมันเกิดได้แค่สถานการณ์การ raid เท่านั้นนะฮะไม่มีทางเกิดที่อื่นนะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีเลือดอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ หัวใจนะครับผมค่อนข้างเยอะมากนะแล้วก็ตัวนี้นะมันจะมีการโจมตีสองแบบนะผมเอาแบบแบบใกล้ก่อนก็แล้วกันนะอ่าคือถ้าแบบถ้าเป็นปกตินะมันจะวิ่งเข้ามาตีเราแบบนี้นะผมนี่ปึ๊บโอ้โหมันจะวิ่งเข้ามาตีเราแบบนี้นะครับผมในโหมดง่ายจะทำ damage ที่ สามจุดห้า หัวใจนะฮะโหมดกลางจะทำ damage ที่ หก หัวใจ โหมดยากจะทำ damage ที่ เก้า หัวใจแล้วผมก็คือเกือบตายเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วมันจะมีแบบนึงก็คือการคำรามนะผมคือมันน่าจะส่งเสียงเพื่อให้พื้นสะเทือนแล้วเราก็จะน่าจะโดน damage มาคิดว่าซึ่งในโหมดง่ายนะการคำรามจะทำ damage ที่ สอง หัวใจนะฮะโหมดกลางจะอยู่ที่ สาม หัวใจโหมดยากจะอยู่ที่ สี่จุดห้า หัวใจนะผมก็มีประมาณนี้นะฮะเออใช่แล้วก็ตัวนี้นะผมคือผมเคยเห็นนะเวลาเกิดสถานการณ์ raid นะฮะบางทีตัวนี้นะฮะมันวิ่งทะลุต้นไม้ได้ด้วยนะครับผมคือมันชนใบไม้แบบพังหมดเลยนะครับผมค่อนข้างดุร้ายนะผมตัวนี้นะฮะอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ